ไป ไปดูคนเก็บบัว วันนี้จะได้กินบัวแล้ว จะได้กินหมากบัวแล้ว ได้กินกี่หน่วยเนาะ ผู้ใดปลูกกันต้นอันนี้ให้ยายเล่วะ อินทผลัมนะ เราปลูกเอง อ้าวไม่ได้เก็บสระนี้หรือ โอ้โห มาอยู่ไหมป้ามางวดก่อนแนมเบิ่งอยู่แนมแนม จะได้กินไหมเนาะวะ ดอกเตอรฝนเอ้ยเขาเก็บกินแล้วเนอะนี่ ตอนเจ้าของมามันบอกแก่ไว้เนาะตอนนี้มันจะเริ่มแก่แล้วจะได้กินแล้ว แต่ว่าสถานที่ปลูกบ้านนั้นรู้สึกว่ามันจะรกมาก หน่วยบ่ใหญ่ปานใดบ่ปีนี้โส มันขาดปุ๋ยหรือเปล่า ขาดปุ๋ยขาดปุ๋ย อืมอ๋อ อืมผักบุ้ง เดี๋ยวเกิดเกิดฮอดในคันนาเนาะหมองเกิดพะ ต้นแคป่านะนี่ แคป่ากำลังงามงาม แคป่ากำลังงามขุดไปขายได้หลายพัน ต้องเสียสละแข้งขานะลงไปเก็บบัวเนี่ย ถ้าไม่ใส่กางเกงขายาวแล้วโอ้ยขูดขาหมดเลย ป่าเต็มกระคุเลย คุณเอาเกียวมาเกียวเอาเลย มีอยู่ในมือเพิ่นน่ะ มาทางนี้เลยโค้งมาทางนี้เลย หมดแล้วบ่ วันที่ยี่สิบเก้าบบุญข้าวสากนะ พุ่นนะมือหนึ่งข้าหมักบัวมือหนึ่งข้าเกียว เกียวเอาเกียวเอาโอ้โชคดียังได้กินได้นี่ ถ้าโชคไม่ได้กิน โชคไม่ดีไม่ได้กิน มาซ้ำซิมหน่อย โอ้หน่อยเล็กหน่อยน้อยก็ซิม นี่ <laughs> ไงนี่ บัวสดสด บัวสดสดหุ่นยื้อเอา มาเดี๋ยวจับไว้ เดี๋ยวมันจะคว่ำ อืม เดี๋ยวจะหอบเอา <laughs> หอบเลย ได้เป็นหอบเป็นกำเนาะ ไป เดินทางกลับไปนั่งกิน <laughs> ได้บัวแล้วพี่น้องเอ้ย บัวหลวงมาเด้อดรฝน เดี๋ยวจะกินแทนเด้อ นี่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  ระวังตกคันแทนา แย่คันท่านยันคันแท พี่น้องเอ้ยมาแล้วก็ได้กินหมากบัว สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี แห่งมันก็แก่คือเก่า บัวตาตีตี บัวตาตีตี เดี๋ยวยืนกินก่อนสักคำสองคำ ยืนกินก่อนสักคำสองคำ ทนไม่ไหวแล้วน้ำลายเหยแล้ว เป็นไง อืมถือเอาก็ได้ มันจะหักวะ ถือเอาก้นนะสุกลง เอาก้านมันสุกลง แหลกลง ไป คุณน่ะได้สวดได้สวด คุณน่ะ ทั้งอยากกินทั้งอยากถือ ถ้าบ่ได้เล่มเนี่ยบ่ได้กินได้เนี่ย โอเคนะ บ๊ายบาย